สวัสดีครับทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับวันนี้ต้นจะมาบอกหมดเปลือกนะครับถึงเรื่องของการถกเถียงกันมานาน ว่าทำไมนะพี่ต้นไม่ฝึกท่านี้ทำไมพี่ต้นเล่นแต่ท่านี้ พี่ต้นทำ full planche ได้หรือยังนะ และอื่นๆอีกมากมาย เหตุผลก็สืบเนื่องมาจากตัวกีฬา calisthenics เนี่ยค่อนข้างมีหลายสายมากๆ และข้อดีของมันก็คือสามารถเลือกเล่นได้แบบอิสระนั่นเอง อย่างกับในเกมเลยนะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่สุดน่าจะเกมมิวสมัยก่อนนะ ที่สามารถอัพ status ตัวได้ว่าเราจะไปสายอึด หรือว่าสายไวเป็นต้นนั่นเองนะครับ ไม่รู้ใครทันเกมนี้ไหมนะ ดักแก่สุดๆเลย เกริ่นกันไปมากพอแล้วนะ เดี๋ยวต้นพาไปดูนะว่า calisthenics เนี่ยมีสายอะไรบ้างนะครับ สายที่ 1 เลยเนี่ยคือ Calisthenics Freestyle Competition นะครับ ใครหลายคนมักจะเห็นกันในงานแข่งค่อนข้างเยอะ ซึ่งจุดเด่นของสายนี้เลยก็คือมีความทนทานของกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากต้องโหนบาร์เป็นเวลานานในการเล่นต่อรอบ แถมยังสามารถฝึกท่วงท่าที่สวยงาม และนำมาฝึกต่อยอดเป็น combo ได้ เช่น Dynamic Skill หรือ Static Skill เวลาคณะกรรมการตัดสินคะแนนเนี่ยก็จะดูจากความหลากหลายของท่า ทั้งกลุ่ม Dynamic แล้วก็กลุ่ม Static ปนกัน รวมถึงถ้าพลาดน้อยก็จะได้คะแนนเยอะกว่าอีกด้วย แล้วข้อเสียนะครับมีบ้างไหม จากที่ทุกคนสังเกตนะครับสายฟรีสไตล์เนี่ยค่อนข้างใช้ muscle memory ค่อนข้างสูง และบางคนอาจจะไม่ได้ฝึก volume ของกล้ามเนื้อเลยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้ครบแล้วก็สวยขนาดนั้น พูดง่ายๆ ก็คือเน้นท่าเป็นหลักเลยนั่นเอง และข้อสำคัญอีกอย่างก็คือสถานที่ในการฝึกเนี่ยควรมีการ save ความปลอดภัยเป็นอย่างดี และในประเทศไทยก็หาที่ฝึกแบบนี้ค่อนข้างยากเลยทีเดียว ส่วนตัวต้นเองเนี่ยได้เล่นสายนี้หรือเปล่าเนี่ยในช่วงแรกของการเล่นต้นเคยเข้าไปฝึก 360 องศา คลิปนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่challenge การฝึกให้สำเร็จภายใน 1 วันแบบ real ๆ ผลก็คือทำสำเร็จได้จริงๆนะใน 1 วัน พร้อมกับมือแตกเป็นของรางวัลนั่นเอง ปัจจุบันต้นก็ไม่ได้เล่นสายนี้ต่อแล้วนะครับ เนื่องจากเสี่ยงเจ็บจนเกินไป และส่วนตัวเนื้องานของต้นเนี่ยก็ใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะ รวมถึงส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นด้วยนั่นเองนะครับ ใครที่ชอบท่วงท่าที่หลากหลายนะต้นคิดว่าสายเนี้ยเหมาะมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมหาที่ safe นะครับเวลาที่เราฝึกกันด้วยนะครับ สายที่2นะเป็น Skill Static Hold สายนี้เนี่ยใช้พลังงานในการฝึกไม่แพ้กันและสูงมากๆ เรามักจะเคยเห็นคลิป World Record สำหรับ Static Hold ในท่าต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น Full Planche Hold Front Lever Hold เป็นต้นนะครับ Progression ที่นับกันเนี่ยก็คือค้างให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง ต้องบอกก่อนว่า skill Static Hold ใน Calisthenics เนี่ยค่อนข้างเกี่ยวกับหลักฟิสิกส์และการเฉลี่ยน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะทำให้คนที่ขายาวน้อยกว่าเนี่ยมักจะได้เปรียบในสายนี้ ทีนี้พอพูดอันนี้ขึ้นมาหลายคนอาจจะเถียงแล้วว่าไม่เกี่ยวนะครับ หากเพื่อนๆสังเกตคนที่ทำ static ได้นานมากๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้มีช่วงลำตัวที่สูงมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ฝึกแล้วจะง่ายจนถึงขั้นทำได้เลยนะครับ ก็ต้องฝึกหนักเช่นเดียวกันนะต้องยอมรับเลย ยกตัวอย่างอีกกีฬาหนึ่งนะครับที่มีผลกับ body composition ค่อนข้างเยอะก็คือการว่ายน้ำนั่นเอง สังเกตนะครับแขนของเขาจะยาวนะขาจะเล็ก ทำให้มีความได้เปรียบในการว่ายน้ำค่อนข้างสูง ใครหลายคนอาจจะมองว่าคนตัวสูงบางคนเนี่ยยังทำได้เลยนะ ยกตัวอย่างแดเนียลไลซานที่เป็นไอดอลของใครหลายคนอย่างแน่นอน ความสูงของแดเนียลเนี่ยประมาณ 180 บวกเซนติเมตร แต่สามารถทำทักษะได้ค่อนข้างครบเครื่อง แต่แดเนียลไลซานเนี่ยเล่นยิมนาสติกมาตั้งแต่เด็กๆ ทำให้ muscle memory และความยืดหยุ่นเนี่ยเป็นต่อใครหลาย ๆ คนมาก แต่หากให้แข่งกับสาย static hold จริง ๆ แล้วเนี่ยก็ยังคงแพ้แน่นอนนะครับ อันนี้จากบทสัมภาษณ์ของแดเนียลไลซานจริง ๆ นะ ต้นไม่ได้มโนเอาเอง ลองเข้าไปแปลกันในคลิปได้เลย ต้นจะแทรกลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ข้อดีของสายนี้ก็คือมีข้อต่อและเส้นเอ็นที่แข็งแรงมากๆ และเข้าใจการเคลื่อนไหวของร่างกายได้เป็นอย่างดีสำหรับต้นเองก็ยังคงเล่น static hold ในสัดส่วน 20-30%เช่น front lever หรือว่า handstand ส่วนท่า planche เนี่ยต้นยังคงไม่ได้โฟกัสมากนะ เนื่องจากลักษณะร่างกายเนี่ยค่อนข้างเอื้อให้ไปทางฝึก one arm handstand มากกว่า ส่วนตัวก็ชอบด้วยนะ ก็เลยทำให้ใน 1 สัปดาห์เนี่ยมีเวลาฝึกที่ค่อนข้างจำกัด และก็ต้องเลือก skill นั่นเอง สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง TLK มีระบบ Membership พิเศษแล้วนะครับ สายขี้เกียจคิดโปรแกรมเองนะครับ ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับ เพียง 100 บาทต่อเดือน เพื่อนๆจะเข้าถึงคลิปนะครับ ออกกำลังกายที่ต้นเนี่ยใช้พัฒนาตัวเองตั้งแต่ตอนแรกนะ และสอนการจัดตารางนะครับแบบครบจบในที่เดียวนะครับ สามารถเปิดและทำตามในคลิปได้เลยนะครับ มือใหม่เลเวล0นะครับ สามารถเริ่มได้เลย พร้อมสิทธิ์เข้ากลุ่มไลน์พิเศษนะครับที่มีเพื่อนมากกว่า 700 คน และมีคนหุ่นดีไปเยอะมากๆนะครับ สมัครได้ที่ปุ่มด้านหน้าช่องหรือว่าลิงก์ใน description ของคลิปได้เลยนะครับ ต่อมาสายที่ 3 คือ Strength and Endurance นะครับหรือว่าความอึดและก็ความแข็งแรงนั่นเอง ซึ่งสายนี้ในงานแข่งขันก็มีเหมือนกัน ยกตัวอย่างตัวตึงในสายนี้เลยก็ Striker นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าสายนี้เนี่ยตัวจะหนาแล้วก็ใหญ่ขึ้นสะใจอย่างแน่นอน ทักษะที่เล่นเนี่ยจะเป็นท่าพื้นฐานจำพวก pull up dip หรือว่า squat และใส่ถ่วงน้ำหนักพร้อมทั้งเพิ่มจำนวน rep ไปเรื่อยๆ นั่นเอง สายนี้นี่มีการหดยืดของกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างสูงเนอะทำให้ขยายมวลกล้ามเนื้อได้ไวไม่แพ้ weight training เลย และยังใช้อุปกรณ์ในการฝึกค่อนข้างง่ายนะ แต่อาจจะต้องหาที่ถ่วงน้ำหนักกันนิดนึง ยกตัวอย่างเช่น weight vest หรือว่าเข็มขัดถ่วงน้ำหนักนั่นเอง ข้อดีของสายนี้ก็คือตรงตัวเลยนะครับ แข็งแรง มีความทนทานกล้ามเนื้อสูง บิวหุ่นได้ไวมากๆ แต่ข้อเสียที่ต้องยอมแลกเลยก็คือฝั่งทักษะหรือว่า static skill จะมี progression ที่ค่อนข้างช้า หรือถึงขั้นไม่มีเลยหากใครที่ไม่ได้ฝึกนั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตใน IG Idol หลายๆ คนที่มาสาย volume เนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้โชว์ skill สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยต้นก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสาย Strength Endurance นะครับแล้วก็ Static Hold เนอะได้เล่นทั้ง 2 กลุ่มต้นก็รู้สึกว่าสนุกดีนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าเพื่อนๆจะอยากฝึกสายไหนเนี่ย Basic Exercise อย่าง Push Up Pull Up L Sit Hold Squat ต่างก็สำคัญต่อการเล่นในระยะแรกเพื่อเพิ่มความแข็งแรงเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ซึ่งต้นคิดว่ากีฬา Calisthenics เนี่ยจะเป็นอะไรที่บูมขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นกีฬาที่มีอิสระในการเลือกสายค่อนข้างสูง แถมมีการ regression และ progression ได้อย่างสนุกสนาน รวมถึงใช้อุปกรณ์ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็สามารถซื้อมาไว้ที่ห้องได้อีกด้วยทำให้ใครหลาย ๆ คนสามารถซื้อของครั้งเดียวแล้วก็เล่นไปยาวๆจนแก่ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจฝึก Calisthenics จริง ๆ อยากเริ่มต้นจากเลเวล0เนี่ยสามารถสมัคร Membership เข้ามาได้ หรือว่าจะเป็นตัวอุปกรณ์ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ Line แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่งงนะครับกับการเลือกสายการเล่น Calisthenics อยู่นะครับซึ่งถ้าหากใครที่ต้องการโหดมากๆทั้ง 3 สายต้นต้องบอกเลยว่าต้องใช้เวลาเยอะมากๆเป็น 10 ปีเลยนะครับแต่สามารถไปได้นะถ้าทุกคนใจถึงแล้วก็ไม่ยอมแพ้ไปซะก่อนนั่นเองนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะ ในปี 2024 ก็จะเริ่มมี Calisthenics เข้ามาสอนขึ้นเยอะเรื่อยๆแล้วนะครับรับรองสะใจและได้ฝึกเต็มเหนียวกันอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง TLK ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ